<coughs> หายครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาเปิดกาชานะครับ โดยเกมในวันนี้เราคือ Princess Connect Rewrite นั่นเองนะครับ อ่า
エレガントじゃ。夏の日海に来るのなんてほん捕まえ誕生日おめでとう。
สังเกตว่า วันนี้
二人きりで
วันเกิดด้วยนะครับ
バースデーパーティーしましょうか
เอาเอาจริงเขาเกิดวันที่สิบสองกันแหละมันผ่านมาแล้ว
なんてね。
อืม ไม่ได้ลงคลิปเลย จริง คือไม่รู้จะทำอะไรแล้วนั่นแหละ อ่าอ่าโอเคครับ อ่ะเราเปิดฟรีสิบโลนะครับ ตู้ที่แล้วไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เฮ้ยลองลองลองดวงก่อนลองดวงก่อน อืม อ่าผมว่าน่าใช้ได้นะครับ อืม วันนี้เรามี เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยกว่าเพชรนะครับ อ่า ซื้อว่าเราจะถึงสามร้อยหรือเปล่า ไปแล้วครับโล โลแรกก็ อ่ะอ้าว
サイゲームズ。
อ่ะถือถือว่าฟังชื่อเกมแล้วกันนะ
プリンセスコネクトリダイブ。
อะไรวะโอ้โห แล้วหลุดอะไรตอนนี้เหรอโอ้ กาชานี้เป็น Princess Quest นะครับมันมีได้
素敵な仲間が増えますよ。
ทั้งโอมินะป้าคิดแล้วก็เรนิกะนะ เออ ผมว่าดวงเริ่มเริ่มแล้วนะครับ ผมสัมผัสได้ หรือว่า เอาละบาดนี้ เฮ้ยเฮ้ย บ้าน่ะ
おめでとうございます。
ทองลุงด้วยเหรอ อืม เพิ่มความรวดเร็วนะครับผมข้าม ครับผมข้ามครับเรียบร้อยครับแต่ โอ้ my god ท่านผู้ชมดูสิครับทำไมทำไมมันเป็นเกลือขนาดนี้
素敵な仲間が増えますよ。
นี่แค่สามโลเองนะยัง คนอื่นเขาไปโดนเป็นร้อยเลยเดี๋ยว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  เฮ้ยมันต้องได้แล้วป่ะเฮ้ยไอ้สองตัวในเนี้ยมันต้องได้แล้วป่ะ
立ちはだかるやつは
อ๋อตัวนี้
全員ぶん殴る。
โอเคโอเคถือถือว่ายังดีอยู่
喧嘩屋の王。
เฮ้ย เฮ้ยโอกาส drop มันเยอะดีนะเนี่ยเฮ้ย เพราะว่าตู้นี้เพิ่มโอกาส drop สามดาวยังไงล่ะ
素敵な仲間が増えますよ。
นั่นแหละ เป็นตู้ที่น่าเปิดนะครับตู้ตู้นี้น่าเปิดมาก ผมลองไว้นานแล้วอันเนี้ยเดี๋ยว เฮ้ย เนี่ยฮะอุยมิออกเป็นไงตัว Princess Face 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 โอเค อ่ะ เฮ้ย ออกเร็วมากอ่ะ โอ้โห
おめでとうございます。
แม่สามดาวรัวๆ ต่างจากตู้ที่แล้วใช่ไหม ตู้ที่แล้วแบบเกลือมาก เราไปตู้จิกะไอจิกะ คิดมานี่ก็ไม่ต่างกันนะ อันนั้นยังไม่ได้ลงเลย ดองไว้เป็นปีแล้วนะ ว่าจะอัดเสียงแล้วก็ลงไป โอ้ เอ้า ตกซ้ำอีกแล้ว ชื่อสามดาวไม่ออกก็เหรอเดียว ตอนต้นๆนี่คืออะไร ครับเขาถีบโซ่เลย เฮ้ย มีโหลด มีโหลด แนะนำครับเกมนี้ถ้ามีโหลดแปลว่าเราได้ตัว ตัวต้องไม่ใช่ตัวที่เรามีดีแน่นอนนะครับ ดูที่ว่าเราได้ตัวอะไร รอบนี้นะครับผมจะกดมือว่ามันอยู่ตัวที่สี่ <coughs> เริ่มเจ็บคอแล้วครับตอนเนี้ย โควิดหรือเปล่าเนี่ย เอาละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ミミ、おかしい。
เอ่อ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เราไม่มีดีๆนะ เฮ้ย แคลปีใหม่อยู่ไหนล่ะเฮ้ย โอ้ my god ร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ใกล้จะครึ่งทางแล้วนะครับท่านผู้ชม ใกล้จะครึ่งทางแล้ว เอ่อ อากาศวันนี้ก็เย็นนะครับ มีฝนตกช่วงเช้านะครับ ใช่ใช่ เสียงพัดลมอาจจะเข้าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกหยุดไปแล้วนะครับ
素敵な仲間が増えますよ。
ฝนตกหยุดไปแล้ว เออ เอาเถอะ เฮ้ย สามตัวเลยว่ะ เฮ้ย คูกาว่ะ เอ้ย ตัวเนี้ยคือตอนที่มันเข้ามาช่วงแรกอะโหด แต่ว่าตอนนี้ผ่านมาหลายเดือนแล้ว แต่ไม่รู้ว่ายังใช้ได้เหมือนเดิมไหม ไป ข้ามกันดีกว่า เฮ้ย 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 มาแล้วว่ะ เฮ้ย เอาว่ะตัว
開運祈願で幸せな一年を過ごしましょう。
ตัวบั๊ก ตัวบั๊กของเกม เฮ้ย บ้าน่ะ เอาก็ถือจบไปแล้วนะครับเดี๋ยว เฮ้ย อะไรวะ เตรียมมาเจ็ดหมื่นว่าจะโดนการันตีสักสี่หมื่นห้าหแม่งไม่โดน ดูที่ ไอ้ร้อยสามสิบโลนะครับวันนี้
お誕生日おめでとう。い、
อืม
一応プレゼントも用意してあるのよ。
งั้นเราต้องอัพของให้เต็มก่อนนะครับ
ありがたく受け取りなさい。
เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill การเล่นนะครับ ที่ลอกคนอื่นเข้ามาอีกทีนึง <laughs> เอาละ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ